เมื่อคุณได้ยินเสียงจังหวะกีบเท้า คุณนึกถึงอะไร ม้า ม้าลาย เอ แล้วมันเกี่ยวยังไงกับความปลอดภัย วันนี้นะครับ วอมขอเชิญชวนนิสิตบุคลากรและผู้ที่สนใจ มาเรียนรู้และหาคำตอบไปกับ Dr. Mary ในงานสัมมนา Approaching Research Safety When You Hear Hoof Beats Think Horses Zebras ในวันพุธที่ 16 มกราคม 2565 เวลา 8:30 น.ถึง 11 น.ทางแอปพลิเคชัน Zoom นะครับ โดยผู้ที่สนใจร่วมงานก็อย่ารอช้าครับ เข้าไปลงทะเบียนกันได้ที่ QR code ด้านข้างนี้ หรือว่าจะคลิกเข้าไปที่ลิงก์ที่แปะไว้ในแคปชั่นก็ได้นะครับ รีบหน่อยนะครับ เพราะว่าเวลาลงทะเบียนเนี่ยเหลือถึงวันที่ 23 มกราคมเท่านั้น พูดง่ายๆว่าลงทะเบียนได้ถึงวันอาทิตย์เท่านั้นนะฮะ ต้องรีบกันแล้วนะครับ ก็ขอให้ทุกคนนะฮะมาเรียนรู้ภัยอันตรายใกล้ตัวจากประสบการณ์ การสืบสวนอุบัติเหตุในห้องปฏิบัติการเคมีของ Dr. Mary กันนะครับ ก็เจอกันนะครับ See you Safety Ambassador ทุกคน รอทุกคนอยู่นะครับ บ๊ายบาย